คืนนั้นหมอกลงจัดจนมองอะไรแทบไม่เห็น เราสี่คนเพื่อนซี้ตัดสินใจกันว่าจะเป็นคืนที่จะพิสูจน์ตำนานผีพรายในป่าลึกที่คนแถวนี้เขาเล่าลือกัน ชายป่าที่ว่ากันว่ามีทางเข้าซ่อนอยู่ลึกเข้าไปจากเส้นทางหลักที่เราคุ้นเคยกันดี วันนั้นเราพกไฟฉายแค่สองกระบอก แต่ก็ยังมุ่งหน้าเข้าไป โดยมีแสงจันทร์ที่แทบจะส่องไม่ถึงผ่านม่านหมอกเป็นเพื่อน นานาที่เป็นคนนำทาง เธอเชื่อมั่นในเรื่องผีพรายมากที่สุด รองลงมาก็เป็นผมที่แอบตื่นเต้นกับเรื่องผี แต่ไอเรากับต้นก็ออกแนวขี้ขลาดหน่อยๆ แต่ก็อยากลองของไม่แพ้กัน ยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ บรรยากาศก็ยิ่งอึดอัด ใบไม้แห้งที่แห้งเหี่ยวจนเหมือนจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ ส่งเสียงกรอบแกรบเมื่อเราย่ำเดิน เสียงนกร้องยามค่ำคืนที่เคยได้ยินก็เงียบหายไปหมดสิ้น มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่พัดพาเอาความเย็นยะเยือกมาปะทะใบหน้า ยิ่งเดินไปนานเท่าไหร่ ก็เหมือนจะยิ่งหลงป่ามากขึ้นเท่านั้น แผนที่ที่นานาพกมาก็ดูเหมือนจะไร้ความหมายไปเสียแล้ว ทันใดนั้นเอง ต้นก็ชี้ไปที่หน้าต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ก่อนจะกระซิบเสียงสั่นๆว่า เห็นอะไรบางอย่างแวบๆที่โคนต้นไม้ เมื่อพวกเราสี่คนใช้ไฟฉายส่องไปดู ภาพที่เห็นทำเอาพวกเราทุกคนยืนแข็งทื่อ ร่างโปร่งแสงสีขาววาววับกำลังลอยอุ่ยๆอยู่เหนือพื้นดิน ดวงตาของมันว่างเปล่า จ้องมองมาที่พวกเราไม่กระพริบ เสียงหัวเราะที่ฟังดูไม่เหมือนเสียงหัวเราะของมนุษย์ ดังขึ้นเบาๆ ลอยมาตามลม ไม่รอช้า ผมไม่รอช้าอีกต่อไปแล้ว ถึงเวลาที่ต้องถอยกลับแล้วจริงๆ เราหันหลังวิ่งกลับไปทางที่คิดว่ามา โดยไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว เสียงหัวเราะนั้นไล่หลังมาติดๆ เหมือนมันกำลังสนุกกับการไล่ล่าพวกเรา จนกระทั่งเราทะลุออกมาจากป่า สู่แสงไฟจากหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกล ความเหนื่อยล้า ความกลัว ทั้งหมดนั้นมันดูเล็กน้อยไปเลย เมื่อเทียบกับภาพของผีพรายที่ยังติดตา นี่แหละคือประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม และคงจะไม่มีใครชวนผมเข้าป่าลึกอีกแล้วในเร็ววันนี้